สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้จ้าจะไปตลาด จะไปเบิ่งอ่าบักมะละกอ ปลาร้าแล้วก็หาผักหาเส้นข้าวปุ้นมาลวกกินนะครับ นี่จะทางไปเส้นทางไปร้านไทยเนาะเราจะไปร้านไทยกัน นี่ครับเข้ามาฮอดร้านไทยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันนะครับเนาะ ร้านเอเชียมาร์เทอร์ เอเชียมาร์ท มะละกอพี่น้อง หาเลือกหน่วยได้เป็นแต่แซ่บเนาะ ปาดหน่วยละแปดพัน ไข่พี่น้องเขาจะเอาไข่ไปไว้กินเนาะจากแผง หาเบิ่งเส้นข้าวปุ้นเส้นหมี่ เส้นข้าวปุ้น สองห่อ นี่เบิดทุกอย่างตัวนี้ โอ้บักพริกแห้งก็มี พริกแห้ง หาปลาร้าใหม่ ปลาร้าใหม่ กัดขาวห่อ ผักกาดขาวห่อ เต็มตาแล้ว หน่อไม้หวกก็มี หน่อไม้หวกหน่อไม้สุก มะเขือเทศพี่น้อง เกือบลืมมะเขือเทศ แป้งนัว แป้งนัวนี่ ปลาก็มีพี่น้องปลาปลานิ่มใหญ่ ปลานิ่มใหญ่ เราพี่น้องทางเข้าไปในเมือง เข้าไปในเมืองอีชอน อ่าเป็น ที่แยกงอกๆแงกๆเนาะ ไปนี่ก็จะเป็นทางกลับบ้านเนาะ ประมาณสามร้อยเมตรนี่แหละครับ ไปฮอดฟาร์ม นี่จากนี้ก็จะขี่รถกลับบ้านแล้ว นี่เป็นร้านอาหารร้านขายกับข้าว นะครับ เส้นทางเมือบ้านคือเก่านะครับเนี่ย ก่อนจะกลับบ้าน เอาบรรยากาศสวยๆบนท้องถนนให้ พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับ เป็นจังไดก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องสาวหนองคายพาเลาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเราก็จะกลับไปตำมะละกอกินเนาะครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเนาะครับมื้อนี้ ในมื้อนี้ เอาสวัสดีครับ